พี่น้องให้ก็ลมเหตุ ลมเป็นหัวเป็นหัวมาอื้ออะอื้ออะอื้ออะ
มันไม่ถูก
ดังไฟพิงอีกแล้วมื้อนี้หนาวแฮง
โอ้ย
ดูลมนะพี่น้อง ร้อยเตรียมแลนอันนี้เด้อประดามจูดไผ่เนี่ย
มันเป็นหยัง
มันก็ควันตัว
มา
กุ๊ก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 
เอิ้นก็ มาคนแหลกมา
เอาหมวกใส่หัวหน่อยลูก
โอ้ย
นะพี่น้องเอ้ย มันพายุคือมันอีหยังก็เลยนะคือมันลมหนาวบ่ ลมลีลอ บ่ติดซะบ่ จนมาให้หนูน้อยไปโรงเรียน2 อาทิตย์เลย เดี๋ยวโรงเรียนก็ได้ ไปลูก ไปโรงเรียน ฮะ มันบ่หนาวบ่ ลมแท้ๆ โอ้ยบ่ได้ไปเผาเลยหนาวๆนี่
ไปเผาไปไปเผา ไปไปจูไฟไอ้ไปเกิด
จากคอกงัวเป็นคอกคนบัดนี้
อย่าขอเงินของคน
สบายดีพี่น้อง โอ้ยจะแม่นมันหนาวพี่น้องเอ้ย
เอายังมาอ้อมเนี่ยเราเนี่ย
อ้อมอ้อมแล้วคนเขาบ่
แล้วก็ปู ขาเลยล่ะ
โดย
แล้วก็มานอน
เอาปะตั้งมาแอบบ่บัดนี้
มานอนเด้อประดำเจ้า
เอาปะตั้งมาแอบบ่
อื่นมากับพี่ไหม
โอ้ยก็นอนพิงไฟอยู่นี่แหละบ่ได้มื้ออื่นมื้อ
นอนที่ไร่วัดคืน
นอนพิงไฟอยู่เบิดคืน
ไปที่นอนนอนนอนคนเดียว ไปดีลุง
โดดีดงโดดีดง สบายดีพี่น้อง หนาวแห้งพี่น้องหนาวอยู่มือเลย มานี้จะบอกยังไงฟัง เร็ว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 
บ่
ว่าตัวห้างหมูกับมาจูดเลย ห้างหมูโบราณเฮาเรียก จากคือซะประมาณมะบกนะแม่
ไอ้กี่หน่อยแล้วบอกเอามา
เนาะ ตอนนั้นว่าคนมันเพิ่นว่าลืมเขาว่า
ปัญหาพึ่งดังไฟบ่มีพี่น้องเห็นทางหมูมันเท่ก็เลยจับ
ต่อไปลักหัวอีพอก็ย่านโทนมาลังอยู่
ว่าบ่จูดมันนี่เลยมันจังใหม่ต่อตัวนี้โลด ต่อไม่ยังเลย เว้นนั่นนี่เลย มันหนาวบ่ลอย อากาศหนาวพี่น้องบ้านนี่ ซ้ำนี้นะยังหนาวอยู่แต่ว่าเที่ยงๆนะฮ้อน บัดมื้อนี้บ่ฮู้ว่ามันสิเที่ยงนะมันสิ ฮ้อนหรือบ่เนาะ แต่ก็ยังไข้ก็มือก่อน มือก่อนนะหนาวแห้งอันนี้แบบว่า หนาวแห้งมือก่อนนะฝนก็ตก
เจ้าหัวยังเคย หัวยมยม
มื้อนี้ไข้แน่มื้อนี้ ลูกสาวคือบ่ไปโรงเรียน
มันล่ม
บ่ลอยมื้อนี้น้องอันหมู่เต็มโรงเรียนอยู่ โรงเรียนก็ใกล้ๆนี่บ่ไป
เอาไก่เตะกันก็ดีอย่างลูก
อ้าวโต บ่เลี้ยวมันก็บ่สู่เยี่ยมเลย เยี่ยมจัดการ อ่านคมผ้าไก่เชียวกี้จับประมาณขีดหนึ่ง คันเชียว อ่านเราไปหาอยู่
หาแนวจูด <laughs> สายจูด
บ่ต้อง ไผ่นี่เขาซื้อเขาขายกันว่าจะเอาไปเฮ็ดพุ่น แต่ทางเฮานะ จูดถิ่มน้อย
อืมร้อยมาทางนี้ร้อย
เอาลงให้หน้ากับมัน จะมันเป็นอะไรมัน บ่คักนะแต่คำแม่นเอาลงมันก็เป็นฝุ่นคือว่าแหละ
เจดำ เจดำอุด
เจ ดำสายเผาวะ
อืม
สายจุก
ดู ไปยังละบัน
อยู่ใช่ ป้าเราอยู่ใช่
เดี๋ยวเธอสิเอาอัน ให้ไก่ยิง
แล้วเรามาชี้เอาน้ำมาจูดวะ
นึกว่าสิเอาตีนรถมาจุด โพดโพเลยเจดำ
เขาทำอะไรให้ก่อน
มันคือบ่เป็นโนเนาะ
ใช่เฮ้ยเจ้าอันนี้ยังเป็นร้อยนะ
เดี๋ยวมันจะใหม่นั่นแหละ มันคือบ่เป็นโนบ่ หน่อไม้เลี้ยงน้องเขานี่ ปาน ปานว่าเขาเจ้าว่าปลูกในอัน น้ำถึกตลอด
ตัดออกตี้ให้มันเหลือสองกก
ตัดออกบ่พี่น้อง เม่นมาบอกอยู่เด้อ ตัดออกว่ามันจังสิเป็นหน่อ
สองสี่หก ยามันเหีย เคลียร์อยู่เด้อเฮ้ยเฮ้ยเคลียร์อยู่ให้มันใหม่เร็วๆสิเขาไปนั่ง
สิเขามานั่งบ่
เขาไปนั่งอยู่สาดอยู่ดอก
เออมันควัน
เออ
เดี๋ยวหาใหม่ก่อน
เนี่ยนะขาดนะ นี่ไหมนี่
เอ๊ะ
นี่ เด้สวยมากมันเริ่มเลย
เริ่มแดด
เริ่มมาล่มเลย
ไปเบิ่งแม่มีช็อตเด็ด
ยะ ฮะ
ตายยากเลยที่บอก
ส่งเจ้าตก บ็อกเซอร์ เคลียร์ทำไมข้างนี้นะเออ นี่มาเคลียร์ข้างนี้ไปเคลียร์ทางลม เจียทางมันควันหาเจ้าของ
นี่มันมืดแล้วทาง
เบิดจังได ลมตื่นมาแล้วจนบ่อยากออกจากหม้องนอนพี่น้องเอ้ย บัดมันเงียบมันก็เงียบ
มันคืนกับมดคืนได้ลมมดคืนอยู่กลางคืนกันเนาะ
บัด เออก็ลมเบิดคืน
โอ้ยหนาวหนาว
ว่าแต่เข้าหม้องนอนมันลมมาโลด
แต่ว่าหนาวหนาวห่มผ้าก็อุ่นอยู่ลมนะคันน้ำหมอนะโอ้ย ห่มผ้าก็บ่อุ่น อันนี้ถือว่าไข้อยู่
ครับผม ฮะ หิมะ มันก็ตกคุมื้อแหล้วอยู่ประเทศนอก
ว้าย
โดย เจ้า เจ้าขายปลาลุงมาหับติ ไป ปลาลุงมาหับหนูหน่อยเด้ออยากไปเล่นประเทศนอกว่าสิ มาเว้า ว่ายมันก็ไปนอนแหล้วมันสิไปมาได้บ่
ไกลก็ไกลขี่รถ2-3มื้อ เออขี่เครื่องยนต์ต้องเป็น20-30 ชั่วโมง เพื่อสิฮอดเพราะว่าสิกลับมา ช่วงหนาวนี่บ่ได้ฮอดผักฮอดหญ้าเลย
เป็นหยังคือบ่โหด มังนาวเฮาก็เบิด เบิดโปรแหละ
นี่แหละ ที่ใช่หลังหนาแล้ว ต้นไง แต่มันบอกไปทิ้ง ให้หมักงามจริง
มันเบิดแล้วหมากนาวพ่อใหญ่ปลูกไว้ให้
กี้
อันนี้มะคุ่งพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ปลูกให้กับบักมี่ กำลังเป็นหมากเลยพี่น้อง
มันเป็นหมักน้อยๆมันยังแข็งอยู่
<coughs> หลายผู้หลายคนก็คอมเมนต์เข้ามาว่าคือบ่ให้ปลูกขนุนขนุน ผีขนุน
มา
มันปลูกจั่งใดพี่น้องเอ้ยปลูกจักแม่นจักปีแล้วนี่อันนี้
นี่ขนุน
บ่เหลือมาว่าโอ้ย
ฮะ
บ่าวไส้เพิ่นแชทมาว่าโอ้ยบ่เหลือจักโตดอกจ้า ฉันเอาไปไว้หน้า
ไปหา
แม่นมันสองหมาบ่
เต้นดู
เต้นเต้นเต้น
เฮ้ยระวังตกห้างนะคือ
หานหมอลำเรื่อง
ไม่
ระวังตกห้างนะ
ไปเสียได้กันขอกระเป๋าเลย
เออดังไฟมาดังอยู่แนวคนเนาะ คนก็เลยบ่ได้นั่งพิงไฟ
นั่นแล้วเขาเจ้าว่าทำไมเอาไปสู่ทิ้งเขาเจ้าว่า เป็นฝุ่นเอาไว้ที่เอาไว้อยู่หน้า ที่ฝุ่น
ไฟมาหมอดดูเฮ้ย
ว่าไง
มันควันเนี่ยเขาไปนั่ง
โอ้ยที่นั้นมันก็เหมือน
มันบ่เบิดจักเทื่อ
แล้วมันกระทิ้งตัวนี้เลย เจ้า